มาครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีชาวติดเล่นทุกคนทุกท่านทุกท่านทุกคนด้วยนะจ๊ะเฮ้ยหลังจากที่ห่างหายไปนานครับกับแผนการแบบโหดๆแผนการที่มันแบบแปลกใหม่นะครับผมนะคือฟุตบอลสไตล์ใหม่เนี่ยคือมันต้องมีแผนการใหม่ๆมาแบบมาอัปเดตนำสมัยนะมาสู้กับแบบแผนแบบเก่าๆเก่าๆที่มันแบบมันซ้ำๆจำเจนะครับผมคือผมไม่ต้องการอะไรที่มันซ้ำๆจำเจนะมันก็เลยเกิดเป็นแผนนี้ครับผมโอ้โห แผนนี้มีแผนชื่อว่าแผนไนกู้ครับผมคู่แข่งไนกี้ครับโอ้โหไอสัตว์เอ้ยนะคือแผนไนกู้นะครับผมนี่มันเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆไนกี้นะเนี่ยคือจะเป็นเครื่องหมายถูกใช่ไหมนี่เจออันนี้ไนกู้นะคู่แข่งไนกี้นะครับผมโอเคและหน้าตาแผนไนกู้ของเรามันเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วเรามาดูซิว่าแผนเนี้ยมันจะเผด็จศึกให้เราได้แบบชัยชนะได้หรือเปล่านะครับผมโอเคจัดไปแล้วมันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเกมเนี้ยคือแบบผมจัดเลยเกมเดียวให้มันรู้ๆไปเลยนะเว้ยวัดไปเลยว่ามันดีหรือไม่ดีอ่ะนะดูที่เกมเดียวไปเลยจัดไปแล้วไปรับชมกันในเกมเลยครับผมอาจุกรู มาครับผมเข้าสู่เกมครับโอ้โหดูแผนไนกู้ผมดิ คือยืนกันแบบมึงไม่ใช่ไนกู้แล้วเนี่ยมึงเป็นไนเฮียอะไรก็ไม่รู้ อ่ะขออภัยในคำหยาบนะครับผม หุยดูจากการยืนครับผมนี่ ฝั่งบนแบบแบ่งเขตกันชัดเจนนะครับผมอยู่ฝั่งเขาเรียงกันสวยงาม ดูดิเขาจะคงคิดว่าแบบไอ้เฮียนี่มึงไหวหรือเปล่าเนี่ยมึงจัดแผนอะไรของมึงนะ แล้วมาดูกันสิว่าแผนไนกู้ของเรานะครับคู่แข่งไนกี้นะครับผมมันจะเป็นเช่นไรนะมันจะโหดเอาเรื่องหรือเปล่านะครับ แต่คือ คนเล่นมันโหดอ่ะมันอะไรมันก็โหดอยู่วันยันค่ำนะครับผมนี่ เอาวิ่งดิ เนย์มาร์วิ่งดิ โอ้โหกลับไป แทงยาวๆอ้าวได้อีกโอ้โหแม่งเสียบแม่นกลืน คือป๋าเกือบทะลวงเข้าไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย คือเมื่อกี้ถ้าไม่ได้เสียบดักไว้นะโดนป๋าแน่ เอาวะเอาวะเอาวะมาวะเอ้ยเอ้ย มันไม่ง่ายนะมันเจอป๋าแผนเนี่ย แผนในกู้เนี่ย ดูดิมันจะเข้าแก๊ปเปล่า ดูดิโอ้โหดูการวิ่งดิ คือแผนวิ่งงงจนแบบ คือแผนนี้มันไม่เคยพบเคยเจอจนเขาแบบเขารับมือไม่ไหวอะนะ คือเขาวิ่งกันแบบ วิ่งแบบไม่รู้ว่าเราวิ่งไปทางไหนกันบ้างอะแล้วทีมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมเราวิ่งไปไหนกันบ้างเหมือนกันนะ โอ้โหแน่นอนจริงแผนนี้ โอ้แต่ที่แน่นอนกว่าคือเน็ตกระตุกอีกแล้วเหมือนเดิมครับผมกดดูดิกดอะไรไม่ไปเลยอ่ะโอ้ยเอ้ย มึงจะกระตุกอะไรทุกรอบทุกเกมทุกครั้งที่กูเล่นวะเนี่ย กูจะบ้า เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเกือบโดนเกือบโดนป่าเกือบโดนดีนะเขาแบบเขาคมไม่พอดูดิโอ้โห ดูดิที่แม่งเรียงกันเป็นแถวนี่เหมือนมึงต่อแถวทำอะไรสักอย่างมึงต่อแถวกินตีน้อยปะเนี่ยโอ้โหจะต่อเป็นระเบียบ กูนึกว่าต่อแถวเรากินตีน้อยโอ้โหพูดถึงปุ๊บป๋าหิวปั๊บเลยอะนะ ไปค้างอีกแล้วกระตุกอีกแล้ว คือกดไม่ไปอ่ะกดแล้วไม่ไปอ่ะ มาดิ ถึงข้าวป๋าบุกถึงข้าวป๋าบุก ถึงข้าวป๋าบุกแล้วใครจะหยุดป๋าอยู่ถึงข้าวป๋าบุกแล้วใครจะหยุดป๋าอยู่มาแล้วครับผมเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ที่เข้าในแล้วก็ปาด โอ้โห เป็นยังไงเรา นี่เจอแผนไนกู้เข้าไป นี่เมสซี่จัดให้ นี่ครับผมโอ้ยิงขนาดนี้นี่เอาบอลลงดอร์ลูกที่10ไปเลยโอ้โหสุดยอดจริง นี่กูตัวแบบก็งงไอ้แผนเลยว่าไม่เคยเจอ แผนที่มันโหดขนาดนี้แบบทีมเราก็ต้องเอาไปใช้บ้างแล้วแหละนี่ โอ้แน่นอนจริงแผนไนกู้ นะ คือเปิดหัวแล้วครับเปิดหัวนำมาแล้ว1-0นะผม นี่แผนนี้นี่เป็นแผนครึ่งหิ้งอีกแผนหนึ่งได้เลยเนี่ย นะ คือเพื่อนๆคนไหนแบบอยากใช้ไต่แรงเนี่ยคือจัดได้เลยเนี่ยแผนเนี้ย อุ้ยโอ้โห เขาถึงกับแบบ <coughs> เขาถึงกับแบบหาแบบจังหวะเจาะเราไม่ได้อะนะคือเขางงกับการยืนของเราอ่ะ นะคือเขางงจัดอ่ะจนเขาบุกเราไม่ได้เพื่อนๆก็คิดเอาดิ ว่าพี่ส่งมันร้ายขนาดไหนอะนะแผนป่าเนี่ย คือกึ่นป่าเนี่ยมันแน่นอนจริงว่ะ โอ้ยจาน เล่นหนักเกินจาน โอ้กึ่นป่าเนี่ยมันสุดยอดจริง ใครจะไปต้านทานป่าไหววะเนี่ย เจอแผนนี้เข้าไปอ่ะ เขาบอกว่าใครจะเพี้ยนเท่ามึงไอ้เหี้ย นะ ไป คือถึงแผนจะเพี้ยนแต่ว่า ก็โหดอ่ะเอาดิ แล้วจะยังไงอ่ะก็โหดอ่ะ ป่าก็นำไปแล้วหนึ่ง ไปครับผมบุกต่อเนื่อง บุกอย่างต่อเนื่องโอ้โห จังหวะนี้ เอ็มบัปเป้คือแบบถอยลงมาแล้วไง มาแล้วเอาใหม่เอาใหม่ คือเราบุกได้เรื่อยๆอยู่แล้วสเต็ปเรามันดีนะคือแผนนี้เรามันดี แผนเกมบุกอ่ะแผนเกมบุกเรามันสุดยอดอยู่แล้วไป บุกต่อดีครับผมแต่ถ้าเกิดเกมมันไม่กระตุกนะคือมันจะดีกว่านี้คือมันกระตุกทำไมวะ คือผมอยากรู้ว่าเนี่ยผมเล่นเกมเนี้ยมันกระตุกทุกรอบ นะ มันเป็นที่เน็ตเหรอวะหรือเป็นที่เกมมันไม่เสถียรวะ อันนี้คือแบบสาระเลยนะเว้ย คือแม่งผมเล่นทีไรแม่งกระตุกทุกทีอ่ะไม่รู้แม่งเป็นอะไรนะป๋าแบบป๋าเห็นแล้วป๋าก็เหนื่อยใจนะคือการป๋าตั้งใจแบบป๋าคือป๋ารักในฟุตบอลไงแต่มันเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคือมันก็ไม่โอเคมาต่อคือเวลาหลังครับผม คือตอนนี้แบบการครองบอลครองเกมเรานี่ถือว่าดูดีกว่านะเว้ย คือแผนไนกู้นี่มันทำให้ไม่ธรรมดานะ จากหลายๆแผนที่ผ่านมา เฮ้ย ชมหน่อยไม่ได้ชมนิดชมหน่อยไม่ได้เลย ชมนิดชมหน่อยคือป๋าเกือบโดน นะ แต่คือป๋ามีสติดี ป๋าก็เลยรอดพ้นไป ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นี่วนไปก่อนวนหาตัวเติมดิโอ้โห เมสซี่นี่คือแบบเบียดเขาไม่ค่อยไหวว่ะ นี่ก็ต้องยอมรับตามสังขารนะ คือโลกเราอะทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันล้วนแล้วจะเดินทางสู่ความเสื่อมนี่โอ้ย คนตื่นทำไปดิเจอคนตื่นทำไปดิ นี่อุ้ยโอ้โหคือแบบมากองกันตรงกลางอ่ะดูดิ คือเปิดบอลมาปุ๊บกองกันแต่ตรงกลางอ่ะเพื่อนๆ เอ้าไปส่งบอลให้เขาอีก ไป บุกต่อดิครับ ขอยัดสวนป่าขอยัดสวน ป่าขอยัดสวน นี่ ไป ป่าขอยัดบุก ป่าขอยัดคึงคึงแล้วก็พลิก ป่าขอยัดล็อก ป่าล็อกข้างในแล้วป่าแทงต่อป่าขอยัดเปิด ป่าขอยัดมงโอ้โห เหลี่ยมหนาไปหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าการเข้าทำนี่ใช้ได้นะ การเข้าทำนี่ถือว่าโอเคการเข้าทำชุดเมื่อกี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมมีการล็อกการเลี้ยงนิดหน่อยแล้วการแทงบอลและการเปิดบอลนะคือครบสูตรนะครับผม คือครบการรามาสูตรการบุกอ่ะพูดง่ายๆนี่ ดูดิโอ้โหบุกต่อเนื่องว่ะ บุกต่อเนื่องว่ะ นี่ ขออนุญาต ป่าขออนุญาตบุกต่อเนื่องโอ้โหเขายืนอยู่ตรงนั้นมันก็ยังส่งอีก <coughs> กูจะบ้าเนี่ยกูด่าตัวกูเนี่ยแหละ เขายืนอยู่ทนโทษมันก็ยังจะส่งไปอีกตรงนั้นน่ะ นะ เฮ้ยอุ้ยโอ้โหโดนหลอกเลย โดนหลอกหัวเสียว่ะเฮ้ยป่าโดนหลอกหัวเสียว่ะ แต่เขาลนไปเองนะ เขาลนไปเองเขาเลยแบบยิงไม่เข้ากรอบเท่าไหร่ <coughs> นี่ครับผมจะดูการยืนครับโอ้โห ต่อแถวแบบต่อแถวรอคิวตีน้อยอ่ะพูดง่ายๆนะ โอ้โคตรเฟี้ยว คือเปิดไปแบบยังไงก็ถึงอ่ะยังไงก็ถึงทีมเราอ่ะ แบบคอย support กันอย่างดีครับผม นี่ คอย support กันอย่างดีอ้าวอ้าว โอ้โหดูฮาแลนด์แทงมึงแทงเหมือนมึงไม่อยากแทงอ่ะ แม่งแทงเหมือนแบบแทงหวยออกก้อยอะไรมาเนี้ยโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไป โอ้โหซอนไม่แทงไปทีเดียววะ เมื่อกี้ถ้าซอนแบบแทงทีเดียวนี่คือฮาแลนด์มีสิทธิ์หลุดนะ ไปดิไปดิอ้าวอ้าวมาอย่างนี้แล้วฮาแลนด์รอ tap ฮาแลนด์รอ tap แต่ไม่ให้ นี่ โอ้โหนี่ต้องชมในความสามารถเฉพาะตัวของซอนเฮงมินแล้วผม นี่ สุดจริงครับตัวนี้ คือฮาแลนด์แบบรอ tap อยู่อะ แต่ซอนแบบนิ่งจัดนะคือแบบเลี้ยงกินเองอะไรประมาณนี้ โอ้สุดยอดจริงว่ะแผนเนี้ย เฮ้ยแผนนี้ไม่ธรรมดาเลยเพื่อนๆนะคือแบบกราบขวาเนี่ยเน้นบุกกราบขวาเลย บอลไปออกันกราบขวากันค่อนข้างเยอะ นะ คือแม่งแน่นอนจริงแผนเนี้ย เดี๋ยวผมจัดแผนนี้แบบลงแรงเลยดีกว่านี่ ไอ้เหี้ยลงแรงไปก็โดนเนี่ยครับแต่จริงแผนนี้ก็ได้อยู่เนี่ย <coughs> ลูกเตะแบบจากประตูอ่ะคือเปิดไปยังไงก็ถึง นะคือไม่ต้องห่วงนี่ ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องห่วงฉัน ไปดิ ไปดิเนี่ยทำชิ้นเล็กน้อยทำชิ้นเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็แทงต่อ แล้วก็จบสกอร์โอ้โหดูดิ เฮ้ยมึงไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ยแผนเนี้ย <coughs> เฮ้ยแผนนี้แม่งไม่ธรรมดานะ คือต้องแบบ 4-3-3 เดี๋ยว5 5อะไรวะ5-3-2เนี้ยคือแบบต้องโละ นะคือเจอแผนไนกู้เข้าไปอ่ะเป็นเรื่องดิเจอแผนไนกู้ไปเป็นเรื่องอะดิครับผม นี่เกมรับก็ใช้ได้นะเนี่ย เกมรับก็สุดยอดนะเนี่ย โอ้เจอแผนไนกู้เข้าไป แน่นอนจริง อ้าวมีอีกลูกหรือเปล่า จะมีอีกลูกหรือเปล่า จะมีอีกลูกหรือเปล่าต้องติดตามกันนะจ๊ะ โอ้ย <coughs> เกมกูระเบื่อเกมไม่ค่อนข้างกระตุกอ่ะ คือไม่กระตุกนี่คือแบบผมน่าจะมีเป็น10ลูกอ่ะนะ โอ้โห โอ้ยครับผม ก็สำหรับแผนไนกู้ครับผมยิงไป3-0น่ะโอ้โหไม่ธรรมดาจริง
Esta canción
นะคือแนะนำเลยด้วยแผนเนี้ยใครอยากเอาไปใช้ก็แบบลองไปใช้ตามได้ด้วยเพื่อนคือแม่งสุดยอดจริงดูดิโอ้โหไม่สามารถว่าจะสามารถนำชัยชนะมาให้เราได้นะครับผม3-0ไม่ธรรมดาครับแผนนี้โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอาจุกร
Con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue, la casa de la bachata.
ู
La, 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 la casa del merengue. La, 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 la. Y la casa de la bachata.